วันนี้เราจะมาทำลาบ ทูน่า ใบชาสด ลาบทูน่าใบชา นี่นะใบชาสดๆเลย นี่ วัตถุดิบมะนาว หอม พริกขี้หนู ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ก็ว่ากันไป ผงลาบ ถั่วและงา แล้วเราก็จะมาหั่น อันนี้ก็คือใบชาสด ปกติจะเป็นใบชาตากแห้งใช่ไหม เรามากิน อันนี้จะเป็นใบชาสด เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่น นี่นะ ใบชาหั่น หั่นกันสดๆ หอมแดง อันนี้คือ ลาบทูน่าใบชาไม่ใช่ลาบเลือด ชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็ จัดไป ตามใจคือกับระเบิด พริกขี้หนู เผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่ขอหั่นฝอยนิดนึง หั่นใหญ่มากไปมันจะ เดี๋ยวคนกินเขาจะรู้ เราต้องแอบวางระเบิด เรียบร้อย แล้วมาถึงทูน่ากระป๋องนี่ก็ยากเลย นี่ก็คือใบชานะ ลาบใบชาสด ลาบทูน่าใบชาสด เห็นไหม แล้วเราก็จะใส่ทูน่าลงไป ทูน่ากระป๋องนี่แหละ ใส่เลย ถ้าชอบมากก็ใส่มาก ใส่2กระป๋องก็ได้ แล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไป แล้วเราก็จะใส่ผงลาบลงไป สีสันสวยงาม แล้วเราก็จะวางระเบิดลงไป นี่คือระเบิด ก็คลุกเคล้า แค่นี้เอง ง่ายมาก เสร็จแล้ว จัดใส่จาน มันสวยงามนิดนึง เสร็จแล้วเราก็มาโรยด้วยงา อันใน เสร็จแล้ว เอา
สแวกเกอร์หลบหนีไปกับรถของ FBI ที่ชิงไปได้
เป็นไงบ้างยำใบชา
ลาบ
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบร่อง
ใบชา
เออยำลาบใบชา
รอยใดๆค่ะ
เป็นอาหารฟิวชั่นที่
นายทำให้หน่วยงานของเราขายหน้ามากเลยนะ
อร่อยกลมกล่อม
จะต้องถูกส่งตัวให้สำนักควบคุมคุณภาพบุคลากรสอบสวนถ้า
ไม่ขม อืม
จะได้ไหม
อร่อยอร่อย อร่อยเลย
สรรพคุณใบชามีแล้วบ้าง
อืมลดเบาหวาน ดูดไขมัน แก้มะเร็ง ความชุ่มชื่นชุ่มคอ อันนี้เดี๋ยวเรากินใบชาสดเลยอร่อย
อันนี้เราไม่ต้องมากินเป็นน้ำใบชา
อืม
กินเป็นใบชา
อร่อย อร่อยจริง
แซ่บหลายเด้อ
อืมครับ
กินไป